ดิฉันทานแค่สามซอง ที่จริงทานสองซองแรกเนี่ยก็เดินได้ปกติแล้วนะคะ ขาซ้ายเนี่ยสามารถเหยียดตรงได้ จากเมื่อก่อนเนี่ยต้องงองอนิดนึง มันเหมือน สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเอียงโลแซ่เอียนะคะ ปัจจุบันนี้ก็อายุ หกสิบสอง ปีแล้วค่ะ ว่าบางครั้งน่ะก็ได้ยินเสียงมีเข่าเหมือนกับมีเสียงนะ ที่เช็คสุขภาพประจำปีเขาก็จะบอกว่าอ๋อนั่นก็ปกติแหละคนอายุเยอะแล้วน้ำหนักตัวกดมันก็จะเป็นอย่างนี้ ก็ไม่ได้ใส่ใจจนกระทั่งประมาณสองปีที่แล้ว เดินเดินเดินจะไปซื้อกับซื้อกับข้าว ขาด้านซ้ายมือ ลงน้ำหนักลงไม่ได้ มันปวดจี๊ดขึ้นมาทันทีเลยปวดแบบณจุดนั้นนะบอกไม่ได้ว่ามันปวดตรงไหน คือรู้แต่ว่ามันลงน้ำหนักไม่ได้ พอลงไปปุ๊บมันก็จะเจ็บ เหยียบเหยียดขาลงไปปุ๊บก็จะเจ็บ วันนั้นต้องใช้วิธีเดินแบบกระต่ายขาเดียวเลยค่ะ เดินเขย่งเขย่งเขย่งไปดีบูนผงเนี่ยดีมากเลยอะค่ะ ในหนึ่งซองในหนึ่งกล่องนะซึ่งมีทั้งหมดห้าซองเนี่ย ดิฉันทานแค่สามซอง ที่จริงทานสองซองแรกเนี่ยก็เดินได้ปกติแล้วนะคะ ขาซ้ายเนี่ยสามารถเหยียดตรงได้ จากเมื่อก่อนเนี่ยต้องงองอนิดนึง มันเหมือนกับว่ามันไม่กล้า มันจะเอ็นมันเป็นยังไงก็ไม่ทราบคือว่าเหยียดตรงไม่ได้ วันที่สองเนี่ยก็เริ่มเหยียดตรงได้ เดินก็สามารถลงน้ำหนัก ซ้ายขวาซ้ายขวา เดินได้กลับไปเดินได้เหมือนกับชีวิตปกติ ดิฉันก็เลยประทับใจตัวผลิตภัณฑ์นี้มาก ก็เลยอยากจะมาบอกกับเพื่อนเพื่อนอะว่าหากว่าท่านอะไม่สามารถแก้ไขในจุดที่เรามีปัญหาได้เนี่ยทดลองผลิตภัณฑ์ของดีบูนแล้วทุกวันนี้ขอเรียนให้ทราบว่าดิฉันเนี่ยไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์อะไรเลยนะคะ สี่ห้า เดือนแล้ว อาการต่างๆก็ไม่ได้กลับมาเป็น มันก็หายขาดไปเลยทำให้ดิฉันประหยัดเงินไปได้เยอะมากเลย ก็อยากจะฝากท่านที่มีปัญหาเหมือนแบบดิฉันนะคะ ลองทดลองมาใช้ผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนผงมั่นใจได้ว่าท่านต้องประทับใจจริงๆค่ะ ดิฉันประทับใจในตัวดีบูน ดีบูนดีจริงๆค่ะ
ในผลิตภัณฑ์ดีบูนประกอบด้วย Pine Bark Extract ซึ่งเป็นสารอาหารช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของวิตามินซีและวิตามินอ ีในการต่อต้านอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในร่างกาย รวมทั้งปัจจัยภายนอกอันเป็นสาเหตุของความเสื่อมต่ออวัยวะต่างๆในร่างกาย นอกจากนี้ยังมีวิตามินดีช่วยในการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ร่างกาย เทอร์เมริกช่วยบรรเทาอาการปวดจากไขข้ออักเสบด้วยส่วนผสมที่ลงตัวของดีบูนทำให้การซ่อมแซมเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนรอบๆข้อมีประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้น จากการสำรวจในประเทศไทย ประชากรจำนวนถึง สิบ ล้านคนที่มีปัญหาของโรคกระดูกพรุน โดย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเพศหญิง ประชากรอีก สามสิบสี่ ล้านคนมีปัญหาเรื่องของกระดูกบาง โดยเฉพาะผู้ที่มีความเสี่ยงเป็นโรคข้อเข่าเสื่อม โรคข้ออักเสบ โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์ โรคข้อเสื่อม โรคกระดูกพรุน โรคหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อน นิ้วล็อก อาการปวดเมื่อยตามข้อ ผู้ที่ต้องการเพิ่มความสูง นักกีฬา อาชีพที่ต้องยืนเป็นเวลานาน ผู้ที่มีความเสี่ยงเหล่านี้ควรได้รับแคลเซียมอย่างเพียงพอ คือ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัมต่อวัน เพื่อความสมดุลของมวลกระดูกในทุกเพศทุกวัย ดีบูนจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มียอดขายสูงสุดทั้งในยุโรปและอเมริกา